สวัสดีค่ะพี่น้อง สาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากค่ะ มื่อนี้พาพี่น้องมา ทำบุญที่ วัดภูทอก อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะคะ นี่เด้ นี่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  มานี่ก่อนนี่ นี่ไหมนี่ไหม สั้นแรกสั้นไตนี่ไหมมาไหว้พระซะก่อน นี่ เขาให้ว่าแต่งกายให้สุภาพอยู่ จักแล้ว
ของมาวัด
<laughs> นี่นะคะ อันนี้คือชั้นข้างล่าง ที่สำหรับถอดรองเท้านะคะ ถอดหมวกพร้อม เด้หิน ศักดิ์สิทธิ์ ที่เฮา อ่า คล้ายๆแบบว่าอธิษฐาน เสียงทาย โจมขึ้นโจมบ่ขึ้น ปาดโขดหินนะครับเลยนี่ อันนี้สั้นได้นี่ นี่ละมั้งขึ้นไปนี่บอก เขตสงฆ์ห้ามผ่านโอ้ ทางนี่มองพระอยู่ ปาดพี่น้อง พี่น้องนี่คือหินนะคะ หินหมดเลยเด้นี่ นี่คือหินนะคะ อยู่ใต้หินมานี่โอ้ยเย็นค่ะเย็นแน่ นี่นะคะสาธุสาธุสาธุ หลวงตาหลวงปู่ทุกองค์เจ้านี่เห็นบ่ เห็นบ่ ห้ามโยมขึ้นนั่ง มองพระ โอ้อันนี้คือสันแรกนะนี่พี่น้อง แค่นี้กะ อันนั้นแล้วสวยงามมากขออนุญาตเด้อปู่เด้อขออนุญาต ลูกหลานไทยให้พี่ให้น้องเบิ่งผู้เพิ่นบ่เคยมา ให้เพิ่นได้ฮู้ได้เห็นสาธุสาธุ พี่น้อง นี่คืออ่าประวัติท่านพระอาจารย์ อ่า อาจจะเป็น พระอาจารย์ที่ท่านมาสร้างวัด ภูทอกแห่งนี้นะคะ ประวัติท่านพระอาจารย์จวนพระอาจารย์จวนนะคะ ขณะท่านอายุสถานี นี่ละอ่านตามนี้นะพี่น้องเด้อ ประวัตินะคะ การเป็นมาของ ภูทอก สาธุสาธุสาธุ นี่ค่ะ นี่คือทางขึ้นนะคะพี่น้อง ทางขึ้นสาธุ อย่าส่งเสียงดัง หยุดอ่านก่อน ถ้าท่านยังหยุดอยู่ตรงนี้ ถ้าท่านยังส่งเสียงดัง เป็นเขตอภัยทานพี่น้อง นี่คือสั้นแรก สาธุ สาธุ เป็นหินมาเรื่อยๆนะคะ พี่น้อง ขึ้นมาสั้นแรกก็เมื่อยแล้ว นี่นะคะนี่ นี่คือ ประวัติความเป็นมา วัดภูทอกภูเขาที่โดดเดี่ยวเป็นที่ต้องการ โอ้ยเมีย นี่ตามนี้นี่คือแผนที่แผนผังนะคะ อันนี้คือ อ่า ถ้ำแรกนะคะ หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นี่คือสันแรกนะคะพี่น้อง พี่น้องเมืองพุ่นนะเจินเทินอยู่มามเถอะเนาะ สาธุสาธุ
มาทั้งที่มันมื่น เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
อืม
มันลื่น
เจ้าค่ะ
ที่ไฟน้ำนี่
โอ้เพิ่นนี่ขี่ไข่น้ำบอกตัวนี้
ไม่ หยุดเลย มันมื่นที่ไฟน้ำนี่
สั้นหาสั้นหกมันลัดขึ้นไปได้บ่เจ้าค่ะ ลัดขึ้นไปนี่ได้จี ตี <laughs> ป๊าด สวัสดีฮอดสั้นเจ็ดพี่น้องเบิ่งคุณ พูนสั้นเจ็ด ขึ้นทางเดียวลงทางเดียวมันว่าเจ้าค่ะ อันนี้หลวงพ่อพุทธมงคล นะคะ งามมากและสวยงามมาก เฮ็ดปาดอันนี้คือหินนะคะทุกคน หินได้ค่ะ หินเป็นรูปทรงนี้นะคะ อืม พี่น้อง สาธุสาธุ พี่น้อง คนว่ามันค่อยขึ้นมาแล้ว หัวกระสันที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่งคือตรงนี้กำลังจะขึ้นไปนี่นะคะเป็นสะพานไม้ค่ะ เพราะว่ามันค่อยขึ้นมาได้สองชั้นแล้ว ไม่ได้แท้ว่า หัวก็เริ่มชั้นที่หนึ่งนะคะโอ้ยสะพานไม้แบบ บ้านเขาเลย โอ้ยโอ้ย ค่อยสิขึ้นฮอดชั้นไหน เฮ้ยไม่ไงเถอะ เมื่อกี้ที่ไปสักการะองค์ อ่า พระตรงนี้นะคะ พี่น้อง มันใหญ่คือสั้นแห้ง ปาด เขาสิยังหอดป่ะ อันนี้สั้นเท่าไรเนาะนี่ ปาดแค่นี้ก็มีไงพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ยังหอดใส่เนาะคอยนี่ เมื่อยแล้ว หอบ คุณนะ คุณนะ พยังงานกันทั้งท่านคุณ เอา สู้ไป ใช้ส่งเสียงดัง ให้มีสติทุกก้าวเดิน ทั้งขาขึ้นและขาลง มีเคียงปั้นเดียวละค่อย เมื่อนี้ เฮ้ยพี่น้อง พี่น้อง ถ่ายอยู่สันนี่ได้ป่ะแม่ เหนื่อย เหนื่อย แต่ว่า ห้ามบอกว่าเหนื่อยเพราะเรามาเอาบุญ มึงกูนะ มันไหน กันย้ายหมูหวานขึ้นมาน้ำนี่ ย่างบ่หอดใส่ดอก ดีแล้วที่เราบ่ขึ้นมา สู้กันไปอีกพี่น้อง อีกไก่บ่เกาะสิฮอดสั้นหกนี่
ก็
โอ้ยโดดนั่นแล้ว
อยู่ อยู่นี่ก็สั้น
ชั้นสาม
สั้นสั้นสามมานี่
ขึ้นชั้นสาม
ครับยางโค้ง
อันนี้
ชั้นสามชั้นสี่นะ
ไปอีก
อันนี้เขาก็ขึ้นสั้นสามตี
ครับ
ย่างโค้งไปอีก
ยางโค้งไปอีก
สั้นขึ้นจังสี่อีกกันบ่
ครับหาขึ้นแบบนี้แหละ
ที่ไปตรงเลยก็ได้แต่ไปตรงมันที่ฮอดชั้นห้า
ถ้าไปถ้าหาขึ้นไปฮอดพุ่นกับที่อ้อมมานี่อ้อมไปขึ้นฟังพุ่นมานี่
เออไปตรงตรงสูงสุดฮอดชั้นห้าแล้วก็ย่างอ้อมขึ้น
คันตรงขึ้นไปนี่มันสิลัดสั้นเลยติ
ลัดสั้นลัดสั้นฮอดชั้นห้า
ไปฮอดนี่แล้วครับ ไปฮอดนี่ก็ยังได้ยางอ้อมแล้วมานี่ ยางอ้อมไป ขึ้นสั้นหกมานี่
ก็อ้อมภูเลยนะ
แม่
ป้าที่โท
ยางอ้อม
สิว่าสามกิโลพุติสักสิฮอดสั้นหก
ยางอ้อมพู
บ่บ่บ่ฮอดสามโลหรอก
เพิ่นว่าสั้นหกมีพญานาคอีดีบ่นี่ มีธรรมนะ
สั้นพญานาค
เป็นธรรมพญานาคเป็นพระ
ทำพญานาคเป็นพระ
พระแล้วก็มีพญานาคคุ้มพระ
ลงมาซะแม่มา เพิ่นว่าย่างอ้อมไปอีกเด้ ไปขอสิถ่ายอยู่พี่ละไปย่างขึ้น เพิ่นว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่เทิงสั้นเกียรติพะนะ คอยเอารางวัลที่สองกับพ่อละ เออคอยสิเป็นแนวไงเหรอ อีหลี เออนั่นแหละคอยบุญซ้ำนี่กับพ่อ ค่อยๆถึงรางวัลที่หนึ่งก็ยังสิซื้อเครื่องบินส่วนตัวบินขึ้นไปเทิงๆพุ่นดอก โอ้ยเมีย โอ้ย แต่เขาคิดจะกูดกับว่าสูงป่านนี้ มันยาวป่านนี้ มันนั่นเด้พี่น้อง มัน ไม่จะบอกว่าข่อยเมียหรือว่าเมีย นี่เด้ มันเป็นแบบว่า สั้นมันสั้น หิวน้ำก็หิวเดี๋ยวนี้ พี่น้องผู้ใดสิมาผู้ทอก ให้เอาน้ำขึ้นมาน้ำเด้อขันสิย่างฮอดสั้นสิเกียรติ ข่อยสู้บ่ไหวดอกข่อยเบิ่งส่งข่อยย่างข่อยได้อยู่ฮอดสั้นนี่ล่ะ ย่างไปเบิ่งอีย่างไปเบิ่งย่างไปโลดบ่มีหยังดอก เออย่างไปเบิ่งอ้อมไปถ่ายรูปให้ข่อยเบิ่งน้ำแน่ เฮ้ย เมีย พี่น้องสู้บ่ได้ดอกอยู่นี่ล่ะ แต่นี่ก็พอแห้งแล้ว สรุปว่าทริปขึ้นภูทอกนี่ล้มเหลว เฮ้ยแม่อีหลีมันอ้วนน้ำละ ขึ้นบ่ไหวดอก ขอบคุณพี่น้องที่มารับชมรับฟัง ให้พี่น้องได้บุญได้กุศลนำกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆขึ้นบ่ฮอดดอกข่อยเมีย โอ้ยมันทางสั้นครับคนจะเบิ่งติละนี่ นี่ นี่คือทางขึ้นจำนี่นะนี่ นี่ขึ้นไปนี่ข่อยขึ้นมานี่หลายคันก็นี่ ซอยกันดีข่อยจะเป็นจังได อ้ายบ๊ายบายพี่น้องมีโชคมีลาภทุกคนจ้า